สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีไปเจอมะขามป้อมมานั่นเองค่ะ ซึ่งหามานานมากแล้วนะคะ พอดีอาจจะไม่ใช่ฤดูกาลของเขานะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีขายโดยทั่วไปนะคะทุกคน บังเอิญไปเจอมาที่นะคะที่งานเกษตรแฟร์เนาะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ซื้อมานะคะ ก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นะคะทุกคนเนาะ ก็พอดีซื้อมาสองถุงเลยค่ะ ก็กะว่าจะเก็บไว้ เอ่อ เอ่อ กินนานๆนะคะทุกคน ก็เลยมาทำการ มาทำการหั่นเขาค่ะ ปอก เอ่อ แกะเขานะคะ แกะ แกะ ก็คือ เอ่อ หั่นเนื้อเขาออกจากเม็ดค่ะ เพราะเม็ดเขาจะมีความแข็งนะคะทุกคนเนาะ หั่นเม็ดแล้วก็จะใส่ถุงเอาไว้นะคะ แล้วก็จะไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เนาะ เพราะพรทีตาเนี่ยจะกินเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณวันละ สองถึงสาม นะคะ สองถึงสาม ลูกอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ค่ะทุกคนเนาะ ปั่นเป็นสมูทตี้นะคะ กับผักและผลไม้นะคะ เราก็จะใส่ ใส่ เอ่อ มะขามป้อมไปนะคะ สองถึงสาม ถ้าลูกใหญ่ก็สองลูกนะคะ ถ้าลูกเล็กก็สามลูกเลยนะคะ เราก็จะปอกนะคะ ปอกแล้วก็เอาเม็ดเขาออกนะคะ แบบนี้เนาะ เอาเม็ดเขาออกนะคะ แล้วก็จะใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ เนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปั่นกับ อ่า น้ำผักแล้วก็ผลไม้นะคะทุกคนเนาะ เป็นการเสริมวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เนาะ จะได้ อ่า สุขภาพดีค่ะ ผิวพรรณก็จะดูสวยงามด้วยนะคะทุกคน เนาะ ก็วันนี้เอามะขามป้อมมาฝากทุกคนค่ะ ไม่ใช่ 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 วันนี้เอามะขามป้อมมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มะขามป้อมสักเม็ดไหมคะ เอาว่าแล้วก็เดี๋ยวชิมให้ดูหน่อยนะคะ อืม อืม รสชาติเขาก็จะแบบว่า เปรี้ยวแล้วก็อมฝาดนะคะทุกคน แต่พอเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย อืม ลิ้นคอหวานมากๆเลย เขาบอกว่าพอเคี้ยวมะขามป้อมเสร็จแล้วเนี่ย ดื่มน้ำจะมีความหวานเลยนะคะ เนี่ยพอเราเคี้ยวเสร็จแล้วเนี่ย เรากลืนน้ำลายหวานมากๆเลยนะคะทุกคน อืม นะคะ แค่กลืนน้ำลายก็ยังหวานคอแล้วนะ ถ้าดื่มน้ำไปแล้วก็จะทำให้เราแบบว่าหวานเลยนะคะทุกคนเนาะ เนาะ ลองชิมดูแล้ว เขาก็กินไม่ยากนะคะทุกคน เปรี้ยวอมฝาดเนาะ อืม กินเปล่าๆก็กินได้นะคะ เพลินๆ เดี๋ยวจะกินสักหนึ่งลูกนะคะ ก็วันนี้ทักทายนะคะ เอามะขามป้อมมาให้ชมกันค่ะ นะคะ มะขามป้อม วิตามินซี นะคะ สูงมาก ก็ทักทายเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ